พักนี้แกเป็นอะไรฮะ ไม่ว่าแม่จะถามอะไร แกก็เอาหูทนลมทำเหมือนไม่สนใจแม่ เดี๋ยวก็บอกทำไม่ได้บ้าง ตกลงนี่แกแกล้งฉันใช่ไหมตองฮะ
แม่ แม่พูดอะไรอย่างนั้น ตองจะไปแกล้งแม่ได้ยังไง ใช่ไหมพี่บิ๊ก ตองก็แค่ทำตามวิธีที่แม่ทำแค่นั้นแหละ
ตอง
ขอบคุณค่ะ
คุณมาย ฮัลโหลครับคุณมายว่าไงครับ
คุณบิ๊กคะ มาที่สวนฉันด่วนเลยนะคะ ฉันต้องการผลไม้หนึ่งคันรถค่ะ
เออได้เลยครับคุณมายเดี๋ยวผมจะรีบไปที่สวนเดี๋ยวนี้แหละครับสวัสดีครับ คุณมายต้องการผลไม้ด่วนนะตองพี่ต้องไปที่สวนตอนนี้ตองจะไปสวนกับพี่ไหม
ไปค่ะ ไป
อ่ะ แม่ครับยังไงเนี่ยแม่ก็กินก่อนได้เลยนะครับแล้วผมก็ฝากล้างจานฝากแม่เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ล้างล้างงั้นเหรอ แล้วแล้วล้างยังไงอ่ะ แล้วแม่ต้องใช้ฟองน้ำหรือว่าฝอยขัดดี แล้วน้ำยาแม่ต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ แล้ว